สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ครับบรรยากาศสดๆนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ อำเภอ กบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนครับ อบตหนองกี นะครับ นี่คือบรรยากาศหลังเวที ตอนนี้ ฟ้าแจ้งสว่างนะครับ แดดสดใสฟ้าสดใสหลังจากที่เมื่อกี้นี่รู้สึกว่าสิมี ฝนโปรยลงมา เอ้อข้างหลังข้างหลังนี่กะ <laughs> ข้างหลังนี่ลำบากจักหน่อยทาง ทางหมอลำนะครับ แต่ ข้างหน้าไม่ต้องห่วงพี่น้องข้างหน้าว่ามีขี้ตมเด้อครับ ข้างหน้ามีขี้ตมตั้งแต่ข้างหลัง เวทีกะใกล้สิ เวทีเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ว้าวผู้บ่าว น้องไดมอนด์นะครับ น้องไดมอนด์มาซอยงานทางลุงสุกเพิ่น เวทีเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ตอนนี้ได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแค่ฟอหน้า นะครับ เวทีแล้วแค่ฟอหน้าวันนี้ เต็มรูปแบบเต็มสตริง นะครับ พิเศษ พิเศษสุดสุดพิเศษ นะครับเมื่อนี้สอดแจ้งกันไปเลย นะครับ สอดแจ้ง นะครับผู้ใดว่ามาถือว่าพลาด นะครับ งานสอดแจ้ง หาได้ยากมากๆ ในยุคนี้ นะครับ หลังจากนี้ก็น่าจะเป็นวันปิดวง เมื่อปิดวงหลังจากปิดวงแล้วกะ รอมือซ้อมแล้วก็เปิดวงอีกเทื่อ นะครับ ยังไงก็ ติดตามนะครับว่า มือใด สิได้มือใดเว้นปิดวง นะครับ นี่ ผู้ใด สิมาเอามา เยี่ยมมาชมหลังเวทีก็อย่าลืม ใส่แมส นะครับ เขามาเยี่ยมนี่เต้นแดงในเป็นเต้นละน้อย ต่อมาเป็นเต้นของ อ่าน้องแอนอรดีครับ ต่อมาของพรพิละดี อันนี้เต้นไผบู้นี่สีชมพูแล้วก็คุณวัดศิวดลครับ คุณวัดคุณ หยังแหน่ ต่อมานะครับโอมีซื้อ เป็นที่เซเว่นนะครับ ดาราข่อยบ่ทันได้ลงรถอยู่ดาราข่อย มาหอดไว้กว่าหมู่ ดาราถ้าเปิดตัวเท่เดียวเนาะ ถ้าเปิดตัวเท่เดียวแหมเจ้าของดาราดิพี่น้องครับ เจ้าของดาราเต็มอยู่ กำลังลงน้องๆก็เอาล่างลงเตรียมสุดคือเก่านะครับ แต่วันนี้ สอดแจ้ง นะครับ อันนี้คือย้ำย้ำย้ำว่าสอดแจ้ง เดี๋ยวพาหาหาทางพาไปหนาเวทีก่อน หาทางพาไปหนาเวทีก่อน ไปทางไหนวะ เดี๋ยวเลาะไปหนาเวที โอ้ เมื่อนี้มีรถแห่นะครับพี่น้องผู้ใดสมมวลก่อน มีรถแห่นะครับสาวน้อยเริ่มสตาร์ทสามทุ่ม อ่าพอมีรถแห่ รถแห่เหรียญก่อน เอาใจสายรถแห่ โดยป้าซอย ป้าช่วยพาม่วน ใจดีพาเพื่อนครับ พร้อมกับ ผู้สนับสนุน นะครับของทีมงานสาวน้อยเพชรแพงแล้วก็สาวน้อยเพชรแพง นะครับมาฟังเพิ่มอีกใหม่เมื่อคืนเนี่ยอู้สุดยอดสุดยอด สุดยอดอีหลี อ่า มาว่าท่านรถเวทีกลางเนาะพี่น้องบ่ได้เห็นรถเวทีกลาง เพิ่นกลางเวทีเนาะ รถเวทีก็สิมา จอดจุดใจกลางแล้วก็กลางไปเลย รถเวทีหนึ่งคัน ครับนี่มีโฮมใหม่อยู่เด้พ่อได้ให้เด็กน้อย หางเครื่องนะครับได้อยู่ได้เศร้าทีมงานเขาได้อยู่ได้เศร้า หางเครื่อง ตรงนี้ ป้าช่วยเอาฟางมาใส่ เห็นบ่ เอาเฟียงมาใส่ ม้วนเหยียบได้ พื้นที่ห่างหนาว่ามีขี้ตม นะครับไม่มีขี้ตม มีแต่เฟียงกับขี้ดิน อ่า อากาศ เดี๋ยวสิลงให้เบิ่งสดๆตอนนี้นะครับ บรรยากาศดีพี่น้องครับอย่าลืม เอิ้นหมู่ ส่วนอ้ายส่วนเอื้อยส่วนพี่ส่วนน้อง เขามาเบิ่งแล้วก็ อย่าลืมนะครับอย่าลืมแมส นะครับอย่าลืมแมส นะครับเพราะว่ามีการคัดกรอง อ่าก่อนการเข้าชม การคัดกรองก่อนการเข้าชม ครับ ก็จังใดก็ มาให้กำลังใจศิลปิน นะครับที่นี่โอ้ละหน่อยห่อนแห้ง ห่อนห่อนห่อนบ่ไหว ห่อนคัก โอ้ทีมงานเฮาก็นอนรีห่ม ความเป็นอยู่ จังใดจังใดนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเต็นท์ก่อน ไปคุมเบิ่งเต็นท์ก่อน คุมเบิ่งเต็นท์ว่าสิประมาณใด เอาไว้เอาผ้านี้ไว้ทางใต้เนาะเพื่อเพื่อฝนย่อย มันสิบ่ได้ มันสิบ่ได้ย่อยมาถืกเรา อ่า นี่เต้นละน้อยกาฬสินธุ์เด้อนี่พี่น้อง แม่สิมา โอ้ สาวต่อ แดนเซอร์หญิง แต่ว่าไปเกณฑ์ทหารเรียบร้อยแล้ว
กินแล้ว
เกณฑ์แล้วได้ใบดำคือใบแดง
ได้ใบดำจ้า
โอ้เกือบได้ไปเป็นดาวในค่ายทหารตัวนี้เนาะ
อยู่ข้างล่าง
เกือบได้เป็นดาวในค่ายทหาร
เกือบกำลังคาดเกือบ
ไปมันก็บ่เสียใจเด้มันดีใจซุมนี่
ก็จะได้ใบแดงอยู่แล้วอยู่
นั่นแหล้วดีใจ อ่า ไปหาเบิ่งพัดลมใหม่กันนะ ไปโลตัสหนึ่งเริ่มไปซื้อพัดลม พัดลมหัว
เย่
พัดลมหัวสั่นหัวคลอนอยู่
ลืมบอกว่าง่ายซะ ที่นี่ประเทศแล้วแล้ว
ฮะ
ง่ายยับแอนมาอยู่นี่
บ่เป็นหยัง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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อยู่นำกันนี่ล่ะบ่เป็นหยัง
ละ ตกมากระเปียกคือเก่า
<laughs> มันต้องเอาไว้ทางใน
พอเพียงอย่างสีตกมากระเปียกคือเก่าเหรอนะ
เออต้องเอาไว้ทางใน อุ้ย เปลี่ยนชื่อหยังก่อปีนี้
ชื่อนุ่มนิ่มจ้า
น้องอิหยังก่อ
น้องนุ่มนิ่มค่ะ
เออน้องนุ่มนิ่มเกือบแม่นกูหลงเนาะ น้องนุ่มนิ่ม
เปลี่ยนแล้ว อีป๊อต
จี้ยาฝ่าจี้
นับออกไปหน่อยนึง เออ
ไปเดี๋ยวมา เดี๋ยวสงสัยเราต้องไปหาเบิ่งพัดลมตัวใหม่ก่อน ไปหาซื้อพัดลมใหม่ก่อนบ่มีพัดลมใช้พี่น้องครับ พัดลมห้าง ขาดไม่ได้เลยคือพัดลมหน้าหนาวก็ต้องมีพัดลม เพราะว่าพัดลมคือส่วนสำคัญ ลงมามันเกือบตาย ดาราข่อย ดาราข่อยไปรีอยู่ในรถเบิดดาราข่อย
สวัสดีครับ ตอนนี้อ่า ก็ว่าจะลงไปข้างล่างนะครับ แต่พอดี
แต่ว่า
อ่า มันจื้นนะ มีแต่โบก โบกน้ำ อุ๊ยอุ๊ยรถยังอ่ะ
ป้าคือเขามาไวแท้เขาเขามาแห้งแท้
เออ ผู้ใดอ่ะ ผู้ใดอ่ะ
จัก
อ๋อบ่เคยเห็นเนาะรถแนวนี้เนาะ
เออ
ผู้ใดแฟนคลับบ่
จักจัก
โอ้ซุมนั่นน่ะมั้งบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นผู้ใดวะ
ลงรถได้บ่ผู้เจ้าก็ได้เนาะอ่ะโอเคนะครับ พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับ